เท okay. สบายดีเนาะวันนี้มนสมาเก่กล้องกีตาร์อยางี E S 1 e กล้องมากข้างมีเล okay. เลยเลเเรยกันเลยสองมันจะเกเด okay. okay. ี๋ยวเก่งลโอเคกุงมมนีกระเป๋า mm hmm. เกระเป๋า เออนี่ก็คือกีตาร์เนีเย่ยเขาเพิ่ใส่มาวันนี้ใส่ก็คือในใส่ที่เราเห็นนะคาร์โปมีคาร์โปแล้วก็เพลเซ็ตกีตาร์เป็นสายกีตาร์ ในนี่กับสายใส่สะพายใส่สะพายใส่สะพายนะอยู่ไหนหเดนะี๋ยวพายเกยังมีพยามพยายาจัดอ๋อในนี่ก็เป็นสายังกีตาร์ของแท้สงสัยตัวนี้เขาเห็นให้ฟรีมานานอีกเคยงีนน้แล้วเลินกัน ก็เหมือนจะใส่กีตามีกั่นนินึงนะก็เหมื m นจะใส่น่ะเอ็นยาวมันจะมาหลักๆกันนอันนี้ก็เป็นใส่ใส่ใส่เอมาแลสลำพงามารใส่ลำพงเขามาเปิอกีตาร์ด้กีตาร์อะไรสัมเชีงเดียวเลตรงนี้เดวมสถึงเเดียวมา Oh. หน้าตแาแป็นไหนมาดูหน้าตาหน้าตาที่เป็นไรเอาโอ้โหหน้าตาเอ็นย่าเดี๋ยวนี้ครับสวยไหมสวยมากไม่นะครับเขาตั้งสายใช่ไหมครับสิบาวงองเล่นโอ้แนวดีมากทุกคน 很以啊。<noise> <noise>